ร้อนฉ่าส่องท่าโพสสุดฮอต ดาราสาวเซ็กซี่ไอจีแทบแตก ช่วงนี้เห็นดาราสาวๆออกมาอวดหุ่นเซ็กซี่ในชุดบิกินี่หลากหลายสีสัน พร้อมโพสท่าโชว์หุ่นเป๊ะปังสุดเซ็กซี่อย่างไม่ขาดสายนะคะ และลานตามาก จนมองไม่ทัน งานนี้เลยขอมัดรวมท่าโพสที่เหล่าดาราสาวนิยมโพสจัดว่าเด็ดจะมีท่าไหนฮอตประหลอดแตกบ้างไปดูค่ะ ท่านารีคุกเข่า เริ่มกันที่ท่ายอดฮิตของเหล่าสาวๆที่โพสท่าเซ็กซี่ ต้องมีท่านี้อยู่ด้วยค่ะ ซึ่งท่านี้เหมาะมากกับ location ชายหาด มีความยากอยู่ในระดับปานกลาง แม้จะแค่นั่งคุกเข่าเฉยๆ แต่การจัดท่ารูปร่างให้ดูเป๊ะในท่านั่งนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะต้องมีสรีระผอม สูง โพสแล้วจะทำให้เห็นส่วนเว้า ส่วนโค้งได้เป๊ะปัง ส่วนดาราสาวที่โพสท่านี้แล้วปัง ก็มีหลายคนค่ะ ลองเข้าไปส่องกันดูนะคะ มาต่อกับที่ท่านี้ค่ะ ท่า body เนี่ยไม่ถึง คงทำท่าโก้งโค้งแบบนี้ได้ยากนะคะ ท่านี้บอกตรงๆถึงความเซ็กซี่ ยั่วยวน ภาพท่าทางอาจจะดูแรง แต่มุมและลีลาได้เป๊ะ ส่วนดาราสาวที่เคยทำท่านี้ได้สวยงามเขย่าวงการ ก็ต้องยกให้สาวตัวแม่อย่างแม่อ้ำพัชราภาไปเลยจ้า ท่าฉีกทุเรียน บอกได้คำเดียวว่าท่านี้สุดเด็ด แจ่มเสด็จเหมาะสำหรับสาว hardcore ที่ต้องมีความมั่นใจตัวเองสูง เป็นท่าโพสที่ไม่ยาก ไม่ง่าย แต่ก็เป็นท่าที่สวยเลิศ แค่นั่งฉีกขาเรียวยาวออกจากกัน เผยให้เห็นความเซ็กซี่ ต้นตำรับของท่านี้คงต้องยกให้แม่บุ๋มปนัดดาเลยนะจ๊ะ ท่าแผ่นหลังขยี้ใจ เป็นท่า basic ของเหล่าดาราสาวๆในการถ่ายภาพเซ็กซี่ แค่หันหลังสู้กล้อง โชว์แผ่นหลังขาวเนียน อวดหุ่นเป๊ะปัง ก่อนจะหันหน้ามองกล้องทำมุม 60 องศา สวยเด็ดแน่นอนค่ะ ส่วนดาราที่มีแผ่นหลังสวยๆต้องยกให้สาวคริสหอวัง สาวหมวยเสน่ห์เย้ายวน เวลาออกมาโพสท่านี้ทีไรก็บอกเลยว่า เป๊ะเกินห้ามใจจริงๆ ท่าบั้นท้ายดินระเบิด ท่านี้บอกเลยว่าต้องสงวนไว้ให้เหล่าดาราสาวที่มีสะโพกสลาตัน ซึ่งใครที่จะทำท่านี้ได้ ดาราสาวที่โพสท่านี้ บอกเลยว่ายอดไลค์กระจาย คงหนีไม่พ้นสาวกระแตอาสยาม และอุ้มลักขณาที่มีบั้นท้ายสุดเด้งกลมกลึง ส่วนเว้าส่วนโค้งมาเต็ม แอนหน้า แอนหลัง แอนก้นนิดหน่อย หรือใช้มือตบบั้นท้ายโชว์ ก็แจ่มเลยนะ ค่ะ